ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสอยฟันปลาให้ดูนะคะ คือการสอยฟันปลาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ คือเราจะพับค่ะ ส่วนมากเราจะเป็นชายเสื้อที่เราไม่ต้องการให้หนา เราจะโพ้ง แล้วเราก็จะพับเข้ามาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชายกระโปรงด้วยค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำนะคะ นี่คือเส้นรอยพับริมผ้านะคะ เราทำให้ดูเลยค่ะ เราจะสอดได้เนี่ยค่ะ สอดได้เข้าไปข้างใน แล้วเราก็เกี่ยวค่ะ เกี่ยวขึ้นเนี่ยค่ะ เกี่ยวขึ้นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวลง นี่ค่ะ สลับขึ้น สลับลงแบบนี้ค่ะ เกี่ยวผ้าค่ะ เกี่ยว แต่เราจะเกี่ยวให้เยอะเกินไปนะคะ ถ้าเกี่ยวเยอะเราจะเห็นได้ข้างล่างเยอะค่ะ เป็นรอยได้รอยสอยเยอะไปค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะสอยสลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเรียกฟันปลานะคะ คือชายล่าง ชายกระโปรง ชายเสื้อ เนี่ยค่ะ เราจะสอยตลอดแนวเลยค่ะ รอบตัวเลยที่เราสอย การสอยแบบนี้ก็จะทำให้เรียบร้อยดีค่ะ แน่นหนาดีค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ วิธีการสอยฟันปลา เราก็จะสลับขึ้นนี้ค่ะ เกี่ยวข้างล่าง เกี่ยวข้างบนสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดแล้วค่ะ จนสุดที่เราจะทำค่ะ นี่ค่ะ สอยสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ การทำแบบนี้ก็เรียบร้อยดีค่ะ ค่ะ นี่เราสอยให้ดูนะคะ ว่าคือการสอยฟันปลาเป็นแบบนี้ ค่ะ พอเราได้สุดแล้วเราก็ผูกเงื่อนข้างล่างค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ คือการที่เราทำคือการสอยฟันปลาค่ะ เนี่ยค่ะที่เราได้ เนี่ยค่ะ วิธีการสอยฟันปลาของเสื้อผ้าเสื้อที่เราใช้โพ้งค่ะ ค่ะ ติดตามกันได้ต่อไปเลยนะคะ